มาอีกแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดน <laughs> ผู้หญิงที่อยู่ในต่างแดน บ้านเราอยู่บ้านนอกสวีเดน ทำงานในออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ โอ้ยทุกคนกว่าจะได้หยุดไปลุ้นกัน พาไปเก็บผักกูดรอบสุดท้ายค่ะ ว่าเราจะได้เก็บไหม ผักหลายๆอย่างเราไม่ได้เก็บแล้วทุกคน พลาดละ ในแต่ละปี ในแต่ละปี แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคนจ๋า โอ้ดอกลิลลี่ป่าก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เพราะว่าของป่าที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ย เขามาเร็วไปเร็วค่ะ ถึงแม้ว่ารสชาติจะอร่อย แต่เราก็ไม่ได้เสียดายเท่าไหร่นะคะ เราไปทำงานกับทุกคนจ้า นี่ดอกฟันสิงโตเราไม่น่าจะได้เก็บแล้วค่ะปีนี้ ที่คราวที่แล้วที่เรามาป่าผักกูด บอกว่าจะพามาเก็บตรงนี้ทุกคน ไม่มีแล้วอ่ะ ดอกลูพินสีชมพูสีม่วง เริ่มออกดอกแล้วค่ะ สวยมาก นี่คือดอกลูพิน วัชพืชข้างทางนะคะ ไปกันไปเก็บ ผักกูดฝรั่งกันค่ะ รอบสุดท้ายของปีแน่นอนจ้า แบบบ้านใหม่นะทุกคน ที่มันอยู่ในแบบบ้านจัดสรรค่ะ ที่นี่เขาจะมีบล็อกบ้านแบบ สร้างเป็นบ้านตัวอย่าง แล้วก็ใครมีพื้นที่ก็สามารถไปสั่งให้เขามาสร้างได้เลย ประมาณนั้นนะคะ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ สี่ถึงห้า ล้านโครเนอร์ ประมาณ สิบห้า ล้านบาทค่ะทุกคน ประมาณนั้น ส่วนอันนี้เป็นบ้านเก่า เรียกว่าเป็นชุมชนของคนสวีเดน <laughs> ว้าว ดอกซีเรียนสวยมาก สีม่วงสีขาว เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ สวยมากเลยค่ะ ว้าว หอมชื่นใจ ส่วนเราไปกันต่อ ทุ่งหญ้าเนยนะคะ <laughs> อากาศวันนี้ นี่ค่ะ ทุ่งดอกเนยค่ะ เสมอดอกบัตเตอร์ สีเหลืองๆ เป็นดอกหญ้าในหน้าร้อนนะคะทุกคน ดอกเล็กๆ น่ารักมาก ในทุ่งหญ้าแบบนี้จะมีผักเยอะ แต่ละชนิด แต่ดิฉันเรียนรู้แล้วก็รู้จักหลายอย่าง แต่ไม่ได้กินทุกอย่างค่ะทุกคน นี่ แต่ว่าตอนแรกที่เรียนรู้เรื่องผักป่า ชิมทุกอย่างเลยจ้า ในทุ่งหญ้าแบบนี้มันจะมีผักติ้วฝรั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาดู ตอนนี้เขาเริ่มออกดอกเนี่ย ถ้าใครมองไป ในทุ่งหญ้านะคะ ดอกแบบ ชูช่อตรงๆ คือดอกผักติ้วค่ะ เริ่มแก่กันแล้ว นี่เนี่ยค่ะ ชูช่อก้านๆแข็งๆ ผักติ้วทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็ปั่นจักรยานมาจนถึง ดงผักกูดค่ะ รอบสุดท้ายจริงๆ ทำไมถึงเป็นรอบสุดท้าย เพราะเราไปทำงานอีกห้าวันค่ะทุกคน ช่วงนี้คือฝนตกทุกวัน แล้ว ผักเขาโตเร็วมาก ดูค่ะ ป๊าด แต่เป็นไซส์ที่เราชอบเด้อ ไซส์นี้เราชอบมากค่ะ ก้านยาวๆ เราชอบกินก้านผักค่ะ ว้าวทุกคน เราเก็บใส่ช่องฟรีซแช่แข็งเอาไว้กินเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็ที่เหลือคือเราจะเอาไว้ทำเมนูสดๆให้ทุกคนได้ชมค่ะ กำลังสวยเลย ว้าว กลิ่นของเขานะคะ จะหอมเหมือนต้นมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ หอมชื่นใจมาก อืม วันนี้เราได้กินเมนูยำ ยำผักกูดขนมจีนแน่นอน เลือกต้นอวบๆ สวยเลือกได้เด้อทุกคน สวยมากแม่ ก้านแบบนี้คือ ยำอร่อยค่ะทุกคน อืม สวยสวยสวย กรอบมากหักเลยค่ะ อืม โอ้ย อวบมาก แบบนี้คือกำลังอร่อยที่แตกใบไปแล้วจะไม่ค่อยอร่อยแล้วนะคะทุกคนจ๋า ก้านจะแข็งๆไม่หวานแล้วค่ะ โอ้ สวยๆ ขึ้นเป็นดงเลย มาถึงแล้วเด้อ ดงผักกูดทุกคนจ๋า ดูเอา สวยมาก พาชมความงามก่อนนะ แต่ละกลุ่มแต่ละกอ ป๊าด กลิ่นของเขาจะหอมเป็นต้นมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ เวลาเรามาแบบนี้นะ คือโอ้ย ฟินมากแม่ พาชมก่อนเนาะ ดูค่ะ ก่อนที่วันจะลงมือเก็บเด้อ แต่ละกอค่ะแม่จ๋า สวยมาก ไซส์กำลังน่ากินแล้วแบบหืม โอ้ย มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เวลาได้เก็บผักกูด กลิ่นในดงผักกูดน่ะ จะหอมฟินมากๆเลยนะคะ ป้าๆแม่ๆที่เคยกินยอดมะพร้าวอ่อนแบบนั้นเลยค่ะ เราอยากจะ <laughs> ชื่นชมดงผักกูดมากๆ ป้าๆแม่ๆดูท้องฟ้าค่ะ สุดยอด เราจะรอดไหม จะออกมาจากบ้านสามีบอกเธอจะรอดจากฝนตกหรือเปล่า โอ๊ย ให้อยู่บ้านตายแน่ๆทุกคน แล้วเราจะไม่ได้มาเก็บผักกูดนะคะ ใจสลายแน่ๆ วันหยุดหนึ่งวันของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ ป้าๆแม่ๆ อันนี้นะคะที่เคยบอกว่าคู่แฝด บางคนบอกว่ากินได้ แต่ว่าเขามีพิษค่ะ ต้องมีวิธีในการกิน เราก็เลยไม่เก็บ เขาจะมีขนขนสีน้ำตาลที่ลำต้น ส่วนอันนี้คือกินได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คือเก็บแล้วสบายใจกว่านะคะ ผักกูดฝรั่งค่ะ แต่ว่าต้องต้มและปรุงให้สุกตั้งแต่ ห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ทุกคนจ๋า ไม่ควรกินดิบ นี่คือคำเตือนในตำราฝรั่งค่ะ สวยมากแม่ กำลังสวยเลยจ้า ยิ่งเป็นใจตรงกลางแบบก้านอ่อนๆ ยิ่งกรอบหวาน ผักกูดฝรั่งค่ะ ดูดงผักกูดทุกคน ใจนะป้าๆแม่ๆ อยากเก็บเยอะๆมากเลยค่ะ แต่ว่าใครจะช่วยเรากินก่อน ตอนนี้มีสิบลิตรในตู้เย็นแล้วนะคะ ดู ดงผักกอดผักกูด แต่ว่าถ้าจะไม่ให้เก็บเลยไม่ไหวค่ะทุกคน ใจมันอยู่ใน <laughs> ในป่าผักกูดตลอดเวลาเราไปทำงานค่ะ นี่ มีความสุขที่ได้เก็บนะ ถ้ามีเพื่อนกินเนี่ย ถ้ามีคนช่วยกินจะฟินมาก อืม นี่มันเป็นสายพันธุ์ผักป่านะคะ ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยกินค่ะ ต้นอวบๆสวยมาก แบบนี้หวานกรอบค่ะ อืม กำลังอ่อนดงนี้เรียกว่าอ่อนทั้งดงเลยค่ะทุกคน เป็นอย่างไรคะทุกคน ความงามในดงผักกูด วันก็เก็บได้แค่ครั้งละหนึ่งตะกร้านะคะทุกคน เพราะว่าวันหยุดของเราหนึ่งวันนะมีอะไรให้ทำเยอะมาก วันนี้ก็คืออยากเก็บผักป่าทุกชนิดเป็นคนที่ชอบกินนะคะ แล้วก็เก็บแค่พอกินเท่านี้พอค่ะ ส่วนที่เหลือถ้ามีโอกาสนะคะ ช่วงดอกไม้บานก็จะขับรถผ่านเส้นนี้ ปั่นจักรยานผ่านเส้นนี้อีกรอบหนึ่ง จะพาทุกคนมาชมค่ะ ว่าเวลาเขาโตขึ้นมาเขาจะเป็นแบบทุ่งเฟิร์นที่สวยมาก และที่สำคัญหอมมาก นี่คือผักกูดสวีเดน ส่วนวันนี้เราเก็บเท่านี้ เก็บแค่พอกินนะคะ รอรับชมเมนูท้ายคลิปจ้า กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน พาทำสเต็กไก่กินกับผักกูด นี่นะคะ พอเรามาถึงบ้านแล้วทุกคน ก็ตอนนี้มันเริ่มก้านยาวแบบนี้อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำเมนูยำขนมจีนอร่อยมาก วันนี้จะพาทำผัดวุ้นเส้นใส่กุ้ง รสชาติจะเป็นเหมือนกับกระเฉดผัดวุ้นเส้นเลยค่ะ รอชมนะคะทุกคน ผักกูดสวีเดน รอบนี้ได้อีกหลายถุงเลยค่ะ หักเป็นก้านแล้วแช่น้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาแช่น้ำไว้สักประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ เปลือกเก่าสีน้ำตาลของเขาออก อันนี้แหละในส่วนที่ฝรั่งเขาบอกว่าล้าง โอ๊ย <laughs> มีแว่นตาด้วยทุกคน มาได้ไงเนี่ย <laughs> ล้างออกนะคะ แล้วก็ แล้วก็เนี่ยนะคะ ล้างให้ออกให้หมด เพราะว่ามันย่อย มันย่อยยากประมาณนั้นนะคะ แค่นั้นแหละ ก็แช่น้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปต้ม ต้ม ลวก ลวก แล้วก็น็อกน้ำเย็นเอาไว้ ทำเมนูอื่นๆได้ หลังจากที่เราต้ม ต้ม หนึ่งถึงสาม นาที น้ำเดือดๆ อ่า หนึ่งถึงสาม นาทีพอประมาณนั้นนะคะ ต้มแล้วก็ล้างน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นสองรอบค่ะ แล้วมันจะสดเขียวอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือรอบสุดท้ายจริงๆนะคะ ที่เราเก็บผักกูด มันเยอะเกินกว่าที่เราจะกินคนเดียวค่ะทุกคน วันเก็บมากินคนเดียวจริงๆ กินทุกก้าน กินทุกดอก อันนี้ก็คือน้ำเย็นรอบแรกนะคะ วันจะน็อกน้ำเย็นสองรอบค่ะ เพราะว่า ถ้า ถ้าผักมันไม่เย็น มันจะไม่เขียว มีคนถามวันว่า ทำไม ทำผักเขียวจัง เนี่ยแหละวิธีค่ะทุกคน นี่ น้ำร้อนรอบแรกนะคะ นี่คือน้ำเย็นที่สองนะคะ นี่เขียวแบบนี้เลย กล้องแบบกล้องสดเลยนะคะ เสร็จแล้ววันก็จะเอามาพัก ไว้ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็แบ่งใส่ถุง ใส่ช่องฟิตเอาไว้ เขียวแบบนี้ค่ะ นี่คือน้ำที่หนึ่งนะคะ นี่น้ำที่สอง เริ่มเย็นละ แล้วก็ เอามาพักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ ใส่ถุง ใส่ช่องฟิต หรือทำเมนูต่อไปได้ค่ะ มาจ้า ยำขนมจีน ผักกูดกัน ขนมจีนเส้นเรนูจาก พี่เอและพี่เล็ก จากกทมนะคะ ที่ซื้อมาฝากน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ ซอส พริกด้วยนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงนัว พริกป่นค่ะ เอาเผ็ดๆนะ ผสมน้ำยำค่ะ มะนาว ครึ่งลูกพอค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นคนไม่ถนัดกินเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ ข้าวคั่วค่ะ สูตรใครสูตรมันนะ ไม่ได้บอกสูตรนะ คือชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลย อันนี้ก็ทำกินตามปากตัวเองเลยจ้า ใส่เส้นขนมจีนเลยค่ะ เป็นขนมจีนแห้งเส้นเรนู โหทุกคนเคยกินแล้วที่พี่แมวสิริกรซื้อมาฝากนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปแล้วแบบอยากให้วันชิมนู่นนี่นั่นบอกอร่อยก็อยากให้ได้ชิมขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ที่เหลือ อันนี้เป็นใบมิ้นท์ใบสะระแหน่นะคะ หมูย่าง ต้นหอม หอมแดง มะเขือเทศค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมพระเอกของงานวันนี้ค่ะทุกคน ผักกูด หลังจากที่เราต้ม ลวกแล้วนะคะ นี่ ใส่เยอะๆเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน แค่นี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยำขนมจีนผักกูด เรากินกับผักป่าสวีเดนหลายอย่างด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาดูกันค่ะ ยำขนมจีนผักป่าสวีเดน วันนี้เรามี อันนี้เป็นกระถินฝรั่งนะคะ หรือถั่วลันเตาป่า อันนี้เป็นผักตั๊กแตนค่ะ แล้วก็มีหญ้าตั๊กแตนอยู่ในนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้หญ้าตั๊กแตนค่ะ ผักติ้วค่ะ ยำขนมจีนใส่ผักกูด <laughs> อดใจไม่ไหว ชิ้นยาวจัง ยำขนมจีนจะอร่อยมาก ไปชิมกัน อืม เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยจริงๆ ขนมจีนเรนู ของเขาดีจริงๆเนาะ อืม ต่อไป กระถินป่า กระถินฝรั่งค่ะ รสชาติเหมือนถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็มีกลิ่นความเป็นกระถินเบาๆ ฝาดๆนิดนึงแต่อร่อยค่ะ อืม ผักติ้วกรอบๆเปรี้ยวๆ อืม แซ่บ พี่ๆน้องๆในต่างแดนลองทำค่ะ ผักกูดยำขนมจีนอร่อยมากจริง
เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
สายน้ำเห็ดป่า
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่
นั่งแสงตะวัน
มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ
เป็น
สวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน